ป๋าแหง็มถูกท้าทายโดยรองศาสตราจารย์สุวรีจันทร์กระจ่าง ศูนย์วัสดุชีวภาพไคตินไคโตซานสถาบันวิจัยและวัสดุจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่ามีสารอินทรีย์ตัวหนึ่งสามารถป้องกันและยับยั้งเชื้อราในพืชได้ครับ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆครับบุกจู่โจมถึงสวนทุเรียนพิสูจน์ข้อเท็จจริงทันทีครับที่ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดอำเภอขลุงและอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีเกษตรกรย่านนี้แทบทั้งหมดทำสวนทุเรียนตั้งแต่5ไร่10ไร่ไปจนถึง100ไร่1,000ไร่ปัญหาที่พบทุกปีก็คือเชื้อราหรือว่าท็อปลงต้นที่มากับฝนครับ
มันก็โทรมเนาะมันก็เป็นเน่าเปอะมันเป็นแผลมันก็เหมือนกับพอมันเน่าแล้วก็แล้วมอดมันก็พลอยเนาะมันก็กินไปเรื่อยคนเอาไม่อยู่ก็ต้องโค่นอย่างเดียวอ่ะเพราะมันกินมากมันก็ตายอ่ะ
พอโรคเริ่มเข้าใบก็จะเหลือง ร่วงเอาร่วงเอาแล้วก็ตาย
แล้วก็กิ่งอะค่ะยอดทุเรียนอะค่ะจะไม่เดิน ไม่มีการแตกยอดอ่อนออกมาใหม่ค่ะ
รักษาแบบชาวบ้านฝังเข็มบ้างไปร้านยานะครับแนะนำตัวไหนมาก็ฉีดจะเคมีชีวภาพเอาหมดต้องรักษาให้ได้เพราะทุเรียนต้นหนึ่งถ้าเสียหายขาดรายได้เป็นหมื่นเลยนะครับ
พอใจแล้วท้อแฟนไม่เข้าสวนเลย <laughs> มีแต่เนี่ยขูดต้น แล้วก็ทายาคนเดียวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แฟนบอกท่อเลยวะ
จนมารู้จักกับทาร่าสารอินทรีย์ 100% ป้องกันยับยั้งเชื้อราได้ทดลองใช้ได้ไม่ถึงเดือนเห็นผลครับ
แล้วพอมาเจอทาร่าเรามาฉีดแผลมันก็หายมันก็แห้งนะอันนี้พอฉีดมันก็นั่นดีนะเนี่ยลามันก็ไม่มาเป็นที่ดอกที่กิ่งนะ
ปีนี้สังเกตดูใช่ไปประมาณ 7-8 หนแล้วก็แล้วถึงต้นเป็นโรคจนเราขูดจนพุนแล้วก็ยังแล้วใบมันก็ยังอยู่ปกติอ่ะถ้าสวนหนู ปีนี้นะถ้านั่นนะหนูว่ายาพี่ก็เนี่ยน่าจะขายดีเลยแหละ <laughs> ว่าสวนหนูถือว่าหนูก็เป็นเคสหนัก สุดในแถบนี้แล้วนะ
ปลอดภัยไร้สารเคมีพิสูจน์ได้จากไอ้ไข่มุกเดินตามเข้าสวนทุกวันกลากเกลื่อนโรคเรื้อนโรคผิวหนังหายเกลี้ยงครับ
หมาจะมีกลิ่นสาบเหม็นมากค่ะ ไปไหนก็มีแต่คนเรียกไอ้เน่า <laughs> หมาชื่อไข่มุกค่ะ แต่ว่าคนอะไปไหนเขาก็เรียกแต่ไอ้ไข่เน่าคือมันเหม็นนะคะ จนกระทั่งทุกวันนี้น้องหมาก็คือขนเขาก็กลับมาเหมือนเกือบ 100% แล้วค่ะ
เชื้อราในหมายังตายในต้นไม้จะเหลืออะไรไร้สารเคมีไร้เชื้อราลำต้นแข็งแรงออกดอกออกผลผลิตเฮงเฮงปังปังนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงตำบลพระบาทนาสิงห์อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายมีจริงไหม นายอธิพงศ์โพสีไมชาวบ้านในพื้นที่ร้องเรียนมาว่าบอกว่าตำบลพระบาทนาสิงห์ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 แต่ไม่ถูกต้องตามกฎกระทรวงมหาดไทยครับ แถมองค์การบริหารส่วนตำบล โรงเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็ไปตั้งทับที่ของชาวบ้านซะนี่ ยื่นเรื่องฟ้องร้องถึงโรงถึงศาลตั้งแต่ปี 2557 ผ่านมา 7-8 ปีศาลก็ไม่หาบทสรุปให้สักที ใครถูกใครผิดไม่รู้แต่ที่แน่ๆงบประมาณถูกเบิกมาใช้ไปแล้วกว่า 26 ปีครับ มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันทุกวัน โอ้ยวุ่นวายครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอตำรวจสสผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่เห็นว่าทราบเรื่องกันหมดแล้ว ขอความชัดเจนด่วนครับ ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ เจ้านายปูนปูน